สวัสดีครับ นักเรียนสายชั้นม.3 ทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์กัน อันดับแรกเรามาต้องมาศึกษานะครับ ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เรามาดูนะครับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ 1. อธิบายการใช้ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ 2. ประยุกต์ใช้ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และ 3. เห็นความสำคัญของแต่ละขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ครับ ต่อมาเป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ เรามาดูความหมายกันนะครับ หมายถึงนะครับ วิธีการหรือขั้นตอนที่ใช้ศึกษานะครับ ค้นคว้าและเรียบเรียงเรื่องราวในอดีต อาศัยหลักฐานต่างๆ เพื่อให้รู้ถึงเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์และน่าเชื่อถือ ต่อมานะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างไรนะครับ มีความสำคัญในเรื่องของเป็นวิธีการศึกษา ค้นหาข้อเท็จจริงในอดีตอย่างเป็นระบบทำให้ได้เรื่องราวเหตุการณ์ที่มีความน่าเชื่อถือ มีความถูกต้องใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด เรามาดูขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์กันนะครับ 1. นะครับ ขั้นตอนแรก การกำหนดประเด็นที่จะศึกษา 2. การสืบค้นและรวบรวมข้อมูล 3. การวิเคราะห์และตีความข้อมูล 4. นะครับ การสังเคราะห์ข้อมูล 5. การนำเสนอข้อมูล เรามาดูนะครับขั้นตอนที่ 1 การกำหนดประเด็นที่จะศึกษา โดยใช้การตั้งคำถามพื้นฐานหลัก 5 คำถามคือ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ไหนในอดีตนะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน ทำไมจึงต้องเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เหตุการณ์นั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 เรามาดูขั้นที่2นะครับ การสืบค้นและรวบรวมข้อมูล การสืบค้นข้อมูลต่างๆ โดยใช้วิธีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะเป็นเครื่องถ้วยลายชามนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในอดีตนะครับ จนถึงปัจจุบัน เรามาดูนะครับขั้นตอนที่ 3 การวิเคราะห์และตีความข้อมูล การตรวจสอบหลักฐานข้อมูล ในหลักฐานว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ วิธีการประเมินนะครับ ก็จะมีการประเมินทั้งภายในและภายนอก ต่อมาขั้นตอนที่ 4 การสังเคราะห์ข้อมูล การนำข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์ของหลักฐานแต่ละชิ้นมาเชื่อมโยงกันเพื่อประติดประต่อเรื่องราวนะครับตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อนักเรียนได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ รวบรวมจากหลักฐานทั้งหมดแล้ว ตีความหมายทั้งวิเคราะห์สังเคราะห์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 5 การนำเสนอข้อมูล เป็นการตอบหรืออธิบายความรู้ความคิดใหม่ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า เช่น การเขียนหนังสือบทความละคร เรามาดูนะครับประโยชน์ที่เราได้รับจากการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทั้ง 5 ขั้นตอนนี้นะครับทำให้เราได้นะครับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ และผู้ที่ศึกษานะครับได้รับการฝึกฝนทักษะการใช้ชีวิตทางประวัติศาสตร์ จะทำให้เป็นคนละเอียดรอบคอบนะครับ เราจะได้ความรอบคอบนะครับตรงนี้ นะครับ นักเรียนสามารถ นำวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น ใช้ในการเลือกรับข้อมูลข่าวสาร รู้จักประเมินสถานการณ์นะครับ และตรวจสอบข้อมูลว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อข้อมูล เรามาดูครับ ชั่วโมงต่อไปนะครับ คือการนำวิธีทางประวัติศาสตร์มาใช้ศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตนเอง และครอบครัวและท้องถิ่น วันนี้นะครับครูขอฝากนะครับ ข้อมูลต่างๆนะเบื้องต้นนะครับ ใครไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะครับครูขอฝากข้อมูลตรงนี้เพื่อนักเรียนจะได้เอาไป ใช้ในการตอบใบงาน รวมถึงถ้านักเรียนไม่มั่นใจนะครับ สามารถมาดูย้อนหลังแล้วก็ศึกษาใบความรู้ ตรงใบความรู้จะมี QR code นะครับ ที่ครูทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถไปศึกษาตรงนั้นได้ วันนี้ ครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ